อืมต้องเอามาติดหน้าอะไรเงี้ย
ก็เดินทางมาหานางสาวชนธิดาลูกสาวของผู้ตายเลยนะ
ฮึม หืม
บอกว่าเดี๋ยวขอทำความเข้าใจหน่อยนะขั้นตอนการทำงานระเบียบของกองทุนเนี่ย
สวัสดี
นายธัญญาบอกว่าเขาเองก็เพิ่งรับตำแหน่งนะประธานกองทุนฌาปนกิจศพอสมของอำเภอเมืองบุรีรัมย์เนี่ย
สวัสดี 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 สวัสด
เพิ่งีรับตำแหน่งเมื่อต้นปีมกราคมที่ผ่านมา
อืม
พอมารับตำแหน่งก็จัดระเบียบขึ้นใหม่
โอเคตีห้า ห้าสิบ
โดยเฉพาะเรื่องผู้รับผลประโยชน์ที่มันมีปัญหามาตลอด
เจ็ด โอเคต้องรอหน่อยอ่ะ เอ้า
มีการจัดแบ่งสายให้ประธานระดับหมู่บ้านเป็นผู้เก็บเงินสมทบให้
อะไรเนี่ยพลังงานหมด เออ
ก็จะเก็บเป็นรายปี แล้วต้องส่งไปให้ประธานระดับตำบลต่อ เพื่อเอาไปส่งให้กองทุนอสม
เยอะ
ระดับอำเภอเมืองเป็นขั้นตอนอย่างนี้ หลังจากนั้นกองทุนจะออกใบเสร็จรับเงินให้
เอ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
มันจะเป็นแบบนี้ กรณีของนางทองเพียรที่เสียชีวิตและลูกสาวบอกไม่ได้รับเงินเนี่ยจากการตรวจสอบ
อย่าอย่าอย่า
ทางนายธัญญาเขาบอกว่าเขาตรวจสอบแล้วไม่พบแม้แต่ใบสมัครของนางทองเพียรนะฮะในการเข้าร่วมกองทุนนะครับ
แปลกจัง เออ เฮ้
เบื้องต้นสรุปได้ว่ามีสองคนที่รู้เรื่องนี้ดีก็คือประธานอสมระดับหมู่บ้าน
ย เออทำไมไม่เห็นเลย ตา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 
กับประธานอสมระดับตำบล
ตาลาลาลาโอเค
คือสรุปแล้วเก็บเงินสมทบเขาแล้ว
กด
แต่ไม่เอาเข้า
โอ้ โห
กองทุนระดับอำเภอ
สุดยอด
มันก็เลยเกิดปัญหา
เย้
ผมมองเลยว่า
เฮ้ถ่ายรูปเลย
มีกระบวนการสื่อสาร
เย้
ระหว่าง ในระดับอำเภอกองทุนระดับอำเภอลงมาที่ตำบล
เย้
แล้วปัญหามันไปติดที่ตำบลกับหมู่บ้านเพราะในกติกาก็คือว่าให้อสมแต่ละคนรวบรวมกับประธานหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านส่งตำบล ตำบลก็ส่งไปที่ กองทุนในระดับอำเภอซึ่งไปถึงอำเภอปั๊บอำเภอก็จะมีใบเสร็จเหมือนที่รู้นะเนาะมีใบเสร็จออกให้
อื
วันนี้
มเนี่ย
เท่าที่ลงมาสัมผัสจริงเห็นได้เลยว่า เงินส่วนนี้มีอยู่สองคนที่รู้